ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผม Dark Arena นะฮะโอ้โหกว่าจะเล่นใน BlueStacks ได้แม่งแทบตายนะฮะเล่นได้แล้วนะผม โอ้โหนะฮะก็ก่อนอื่นจะเล่นเกมก็ฝากร้านเติมเกมนะใครจะเติมเกม OverTopup ก็ ราคา สะดวกปลอดภัยนะฮะสำหรับมือถือ ก็มีโปรโมชั่นของ Moonlight Blade มาแล้วนะฮะก็ไปดูได้ที่เพจเลยนะว่า จะต้องการแพ็คไหนนะฮะบอกแอดมินได้เลยครับจะมีแอดมินคอยบริการท่านนะแล้วก็มีเกมอีกเยอะแยะมากมายในเพจของเรานะใน store ไทยก็ไปดูได้เลยว่าจะเติมเกมไหนแพ็คอะไรนะครับผม อ่ะ เซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับผม Dark Arena จะเป็นนิยายเกี่ยวกับ อ่าต่างๆเนาะในความมืดนะฮะ โอ้ผมกว่าจะได้นะฮะผมแม่งโคตรยากเลยนะฮะ BlueStacks แม่งโคตรยากนะฮะ เหนื่อยแทบตายนะฮะ เอาทรงนี้ไหมครับผม ทรงไหนดี เท่เหลือเกิน อันนี้อะไรอะ สีผมเหรอ อ๋อสีผิว อยากได้ทรงผมมากกว่านะฮะ ทำไมเปลี่ยนสีผมไม่ได้วะ อ๋อนี่ไง เป็นไง เดี๋ยวเอาทรงนี้ <laughs> เป็นไง อันนี้ก็เท่นะครับผม ไป นะครับผมก็
Once upon a time,
จัดการสร้างตัวละครให้เรียบร้อยก็ไม่ยากนะฮะ
the magic
มันเกมมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะผมก็ลงไม่ได้เลยนะที่ไหนได้เราลืมอัปเดตนะฮะ BlueStacks ของเราเนาะเดี๋ยวมีโค้ดมาแจกด้วยในเกมนะฮะเดี๋ยววันนี้ตอนหัวค่ำน่าจะเล่นกันด้วยนะฮะก็รอ Final Fantasy Tower เกมนี้ด้วย One Piece ด้วยนะฮะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะฮะกด skip ข้ามไม่ได้นะฮะ มันก็แนะนำตัวละครของมันไป เนี่ยผมกดอะไรไม่ได้เลยนะ
It is said that only the bravest warrior can get the crown.
We've entered the final round of the arena.
Warriors from across the land compete for the
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
of facing the dark. Don't even dream of
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ผมปิดเสียงเกมแล้วมันเสียงเกมมาจากไหนอะ เออแล้วก็เด้งออกด้วยเวรกรรม อะไรวะ เฮ้ยเด้งออกถาวรเลยเหรอ นี่ฮะมันก็บอกว่ากำลังโหลดอยู่นะฮะ มันโหลดเหมือนยังไม่เสร็จนะครับผมเออแปลกๆไงไม่รู้ แต่เล่นได้แล้วแหละตอนแรกมันก็เด้งออกนะไม่ต้องเปลี่ยนภาษานะฮะ ผมก็คิดว่าเสียงเกมมาจากไหนเนี่ย นี่ไง ตัวเดิม ก็มัน อ่า วี พี เอ็น มันก็เล่นไม่ได้เนาะ เออตอนเนี้ย ต่อ วี พี เอ็น ก็เล่นไม่ได้อยู่ดี มันอยู่ที่โปรแกรมนะ เนี่ยเด้งอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวเป็นอันว่า เดี๋ยวรอให้มันสมบูรณ์ก่อนเนาะ สาจะเอา gameplay มาให้นะ ปัญหามันเยอะขนาดเล่นได้แล้วยัง เหมือนมันยังโหลดไม่ค่อยเสร็จนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษดูนะ แต่ถ้าเข้าได้ขนาดนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนภาษาเครื่องเนาะนี่ฮะ มันเหมือนมันยังโหลดเกมไม่เสร็จนะ แล้วก็พอเราเล่นปุ๊บมันจะเด้งออกเด้งออกอะไรประมาณนี้ มา ช่างมันนะฮะ เดี๋ยวค่อยแก้นะครับผม อันนี้คือตัวแจกมานะฮะ เป็นนักฆ่านะฮะ แล้วก็แจกแท้งมาด้วยนะฮะ น่าจะเป็นแท้งหรือสายดาบนี่แหละนะฮะ ตัวเกมก็ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ BlueStacks มีปัญหาหน่อยนะครับผม นี่ฮะ การต่อสู้ก็จะเป็น แนวแบบว่าเหมือน X-Lord Chronicle นะ กึ่งกึ่ง idle โจมตีเองแล้วก็ใช้ ulti ได้นะครับผม นะ แล้วมันก็จะวิ่งไปแถวหลังด้วยฮะ เหมือน X-Lord Chronicle หน่อยๆนะฮะ แต่จะเป็นพวกแนวการ์ตูนเทพนิยายนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันโหลดสักหน่อยแล้วก็ จะได้ปรับกราฟิกได้นะฮะ ตอนนี้ตัวเกมยังแนะนำอยู่นะฮะ มีบางคนอ่ารีไอดีรอแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ stream ตอนหัวค่ำด้วยนะ ก็ใครว่างก็รีไอดีรอเอาว่าจะเอาตัวละครอะไรนะครับผมเนาะ อันนี้น่าจะแจกทุกคนนะครับผม epic ตัวธาตุไฟนะฮะ skill ก็แปลเอานะไม่ยากนะฮะ ภาษาไทยไม่มีแน่นอนนะฮะ เป็น global เนาะ อ่านะก็ออกไปนะผม ก็มาที่ด่านนะฮะ เล่นเต็มอ่าเล่นตามที่เขาแนะนำเนาะ ก็จะมีหงคงหอคอยระบบอ่าเยอะแยะมากมายนะเกมนี้ อันนี้ก็แพ้ชนะธาตุนะฮะ Dark โอ้โหธาตุมืดเก่งที่สุดนะฮะ เห็นไหม จะมีตัวละครในนิยายนะ แล้วก็ skill ใช้ได้แล้วก็ใช้ไปนะ นี่ ulti ใหญ่นะผม อ้าว ulti ใหญ่หน้าจอขาวจั๊วะเลยนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะกว่าผมจะอัดคลิปได้ผมทำตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อพอดีมีน้องใน stream ที่มาบอกผมเล่นได้นะพี่ เอ้าก็ใช้ BlueStacks เวอร์ชันเดียวกันทำไมผมเล่นไม่ได้ ผมก็ไปส่องดูเอ้าเวอร์ชันคนละเวอร์ชันเนี่ย เออของน้องเขาเวอร์ชันใหม่กับผมเนี่ย ผมก็เลยอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุด มันก็เล่นได้นะ เดี๋ยวรอมันแบบประมวลผลก่อนนะ ตุบตับตุบตับไปนี่ถ้าไม่ตายใส่ไปเหมือน X ร้อย Chronicle เลยนะฮะนี่ เดี๋ยว auto ยังไม่มานะฮะ ต้องเลเวลหกครับ auto ถึงจะมา ไง ยังไม่ได้ปรับภาพกราฟิกฮะ แต่เห็นแล้วมันอยากเล่นไงงานดี idle ด้วย นี่ได้ตัวน่าจะเป็นตัวฮิวหรือเปล่าตัวนี้นะ ก็เทพนิยายทั้งหลายแหล่มารวมตัวในเกมนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างนะแต่เนี่ยคุ้นๆมากเหมือนตุ๊กตาอะไรสักอย่างเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้มาใหม่นะฮะ อย่าบอกว่าเด้งออก อ่านี่ก็ rank up นะฮะ อัปเกรดตัวละครนะฮะ ต่อไปก็ด่านสองนะผม โอ้ดีใจมากที่เล่นได้นะฮะก็เป็นเกมใหม่ที่เข้า store มา มันเปิด store นอกมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มามาเปิด เอ พี เค นะครับผมเนาะ ตอนนั้นต้องมุด วี พี เอ็น ไปนะฮะ อืม เกมมุด วี พี เอ็น ก็เล่นไม่สนุกอ่ะมัน แหลกๆค้างๆนะฮะแต่อันเนี้ยมันมีไฟล์ เอ พี เค แล้วก็โหลดยากมากนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปแปล skill นะ ไอตัวหลักเราลงสนามได้ด้วยนี่หว่าโถผมสานึกว่ามันลงไม่ได้ครับสาทำทรงผมมันซะเท่ใช่ ลงได้นะตัวหลักนะฮะ รับของไปนะฮะ เซิร์ฟเวอร์มันเป็นเซิร์ฟเวอร์นอกเนาะอาจจะมีเดี๋ยวรอให้เกมมันโหลดเสร็จก่อน ตัวนี้เท่นะผู้หญิง ดาบคู่นะ จัดไปให้เลเวลหกก่อนมีตัวละครลงมาเสริมนะของเรานี่ปืนใหญ่ไปยังโอ้โห เรียบร้อย ท่าทางจะเล่นง่ายนะฮะ นี่หนูน้อยหมวกแดงหมาป่าก็มานะฮะ ก็เป็นเหล่าของเทพนิยายนี่ฮะนี่นางเงือกก็มีนะฮะ กันไกรนี่ไม่รู้จักเรื่องอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูท่าไม่ตายไอตัวหัวเขียวโรบินฮูด ทำอะไรได้วะ อันนี้ท่าไม่ตายใหญ่มาอีกแล้วนะฮะสีมานา ขออภัยด้วยมันไม่เห็นไม่เห็น cutscene ท่าไม่ตายใหญ่เพราะว่า ตัวเกมมันนี่เนาะ เดี๋ยวต้องรอตัวเกมอัปเดตรองรับอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยใช้ท่าไม่ตายไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ย อันนี้ heal นี่ damage นะ โอเค ผมอยากรู้มันใช้ท่าไม่ตายอะไรฮะ ไปด่านต่อไปนะฮะ Start up อืมซามูไรนี่เท่ เนี่ยไอชุดเขียวนะครับผมเนี่ย ปึ๊บ ควางค้อนแล้วควางหลังอ๋อ อันนี้ยิงปืนใหญ่ อันนี้ อ๋อควางค้อนแล้วควางควางไปที่แถวหลัง โอเค ก็ถือว่าเกมใช้ได้เลยนะฮะ เล่นแก้ขัด แก้เบื่อไปหน่อยนะฮะ เฮ้ย do you want skip อ่าตอนนี้ลงได้กี่ตัวนะฮะ ทำไมตัวนี้เราลงไม่ได้เหรอ แล้วก็ใส่ไปแล้ว น่าจะลงได้ประมาณ ห้าหก ตัวนะฮะ ไฟลม thunder น้ำนะฮะแล้วก็มืด เก่งสุดไม่มีแสงนะ ไหนวะตัวแท้งเรา อ๋อตัวเราคือตัวราชาหัวขาวนี่เอง เข้าใจแล้วไอ้ตัวนี้คือตัวเรานี่เองนะผม ก็ยังว่าอยู่นะ เอาเล่นง่ายๆเดี๋ยวเจอกันใน stream เลยนะท่านนะ เดี๋ยวรอให้มันเลิกสอนใส่โค้ดด้วยนะมีโค้ดแจกนะ อ่ารับของให้หมดนะผม อ่าเลิกสอนและงานง่าย โอเคนะ ไปใส่โค้ดดูดิว่าเราจะได้อะไรนะ ศูนย์จุดเก้า ได้ตัว Epic Cloud ตัวตลกตัวนี้ไปนะแล้วก็อันนี้สิบอันนะฮะ ไม่รู้สิบอันนี้คืออะไรอันแรกแจกอันนี้อ๋อเติม เติมแพ็คแรกได้เปิดกระชาสิบอันนะฮะ อ่า bonus shop ออนไลน์ จดหมายมีแจกไหมครับผม โอ้ยแจกเยอะอยู่นะเนี่ยแปดร้อยเพชรนะครับผม ไอ้ยะ ห้าร้อยเพชรโอ้ยแจกเยอะครับผมแจกเยอะ นี่รีได้เลยครับรีได้เลย หาตัวดีๆหน่อยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนดีเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดนะมีอย่างเดียวคือต้องแปลนะฮะได้มาแล้วต้องแปลแปลแปล skill นะฮะ นี่แพ็คนี้ฟรี โอเคเข้าใจแล้วมีตั้งต้นได้ สามพัน กว่านะฮะมี วี พี แจกด้วยนะฮีโร่ อ่า daily เปิดกระชาตรงไหนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราใส่โค้ดก่อนแล้วกันนะฮะหาหาโค้ดใส่ก่อน Setting Music ปิดไป อ๋อ ภาพ High กราฟิกโอ้นี่มี frame rate หกสิบนะฮะ ภาษา มีภาษาอังกฤษอย่างเดียว อ่า close อ๋อ นี่ delete account ง่ายๆเลยครับเนี่ย วิธีลบ account ง่ายๆเลยครับ delete ออกไปเลยนะฮะ เปลี่ยนชื่อ buy account ผูก ไอ ดี confirm gift code ตรงนี้ไง อันนี้รีง่ายๆเลยครับ ถ้าไม่ชอบตรงไหนก็รีทิ้งไปเลย โค้ดมีอยู่โค้ดเดียวตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวให้น้องๆผู้กล้าทั้งหลายนะฮะ โค้ดน่าจะแจกเรื่อยๆนะผมตอนตอนนี้มันมีโค้ดเดียวนะฮะ confirm ได้อีกสามนะครับผมโอเคนะฮะ เรามีอยู่ สามพัน เพชรนะฮะนี่ summon ตรงนี้คณะ title นะฮะ ปรับภาพแล้วก็ดูดีขึ้นเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ตอนนี้เรามีอยู่สิบสี่อันนะฮะ เปิดไป ได้ตัวแรมานะเหมือนยักษ์จินนี่เลยนะธาตุสายฟ้า เก่งไม่เก่งไม่รู้นะฮะ ค่อยแปลเอา เหมือนจะเบาอ่ะ อืม อันนี้เป็นตัวฮิวนะฮะตัวฮิว อ่าฮิวเพื่อนทั้งหมดนะครับผม โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราเรามีเรามีการ์ดเออเรามีถ้าไม่ตายฮิวอยู่แล้วไง หมดแล้วนะฮะตอนนี้อันนี้ฟรีเปล่า โอ้โหได้เปิดแค่สองแพ็คนะสามพันเพชรเนี่ยโถูเวรกรรม ไม่ได้ทองนะผม โอ้โหได้ตัวซ้ำเนี่ย เวรกรรมนะ <laughs> รีครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนจะรีเดี๋ยวผมไปดูเล่นตัวนี้ให้ดูนะว่าตัวนี้มันดีไหม มันบอกเป็นตัวฮิวนะฮะ เฮ้ยเจ็บใจ ดอกแรกก็กากซะแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอโปรแกรมก่อนเซิร์ฟเวอร์มัน lag ๆนะฮะ นี่ยักษ์จินนี่ลงมาพอดีเลยนะแล้วก็ใส่ไป มันเป็นสายดาบแต่ทำไมมัน skill มัน heal อะ ดูนะ มันเป็นเซตโจมตีนะฮะ เอ้า ฮิวไหม ฮิวจริงๆครับแต่ฮิวเบามากนะฮะ เรามี skill heal แล้วไม่ต้องก็ได้เราหา damage ดีกว่านะประมาณนั้น โอ้ตัว rare มีตัวสีม่วงตัวเดียวครับผมที่มันแจกมานอกนั้นกากมาก ต้องรีนะฮะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูนะวิธีรี ลองดูก่อน โหน้ำตาจะไหลนะฮะ วิธีรีก็เดี๋ยว ไปที่ตั้งค่าตะกี้นะครับผม อืม ตรงไหนวะนี่ฮะ info นะฮะแล้วก็ delete account อ่า delete account ไป อ้าว ค้างเลย เฮ้ย ทำไมไม่ delete account ล่ะ ค้างเลยครับจะ delete account นะฮะเรียบร้อยเลยงานนี้นะฮะยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเกมนี้เพื่อนๆก็จะ น่าสนใจเล่นอ๋อนี่ไงเนี่ยมาแล้วก็กด confirm เลยนะฮะ ก็กด confirm ไป อ๋อ มันต้องพิมพ์คำว่า enter นะฮะเนี่ย ต้องพิมพ์ด้วยครับ อ่า เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไว้ก่อนนะ ต้องพิมพ์ด้วย enter delete นะฮะจำชื่อจำไม่ได้ เดี๋ยวนะ เนี่ย confirm ใช่ไหม แล้วก็ต้องพิมพ์ตามมันบอกนะเห็นไหม copy ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย ไม่ได้ด้วยนะ ก็ต้องพิมพ์คำว่า enter delete นะประมาณนั้น เนาะ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปจะยาว เดี๋ยวเจอเปิดระบบเกมยาวๆไปในตอนหัวค่ำนะ ฝากร้านเติมเกมนะ OverTopup ด้วย ก็มีแพ็คของ Moonlight Blade ด้วยนะ มีหลายแพ็คเลยนะฮะ ใครต้องการเติมแพ็ค Moonlight Blade ก็จัดได้เลยครับ รับรองว่าถูกแน่นอนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากช่องด้วยนะครับสำหรับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย สวัสดีครับผม